สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม The Elder Scrolls Blades ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ แล้วเราจะมาเล่น quest เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าเมืองนะครับ เราจะเล่นโบราณสถานเนยาเต้ อันนี้ยากมากมั้ง 5 ดาวอ่ะ โอเค เรามาลองดูกัน เพราะอีกอันหนึ่งอ่ะ เราน่าจะยังทำไม่ถึงนะ มันต้องเดินไปเรื่อยแล้วก็ผ่านดันต่างๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ เลยยังไม่ทำนะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดเลย เปลี่ยนดาบด้วยเนาะ มันโหด มันโหด มันใช้อันเดิม อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ แต่มันฟันง่ายแล้วฟันเร็ว แล้วก็ใส่สัก135กัน ใส่หัวใจนะครับ ถุงมือ66รองเท้า 55เลย สูงสุด 55 นะ หัวใจด้วยนะ โอเค ในนี้มันสามารถเก็บเงิน เก็บของได้นะครับ เอ้า ไม่มีเลยเหรอ หนูเนี่ย นี่ประเภทหนูนะ ขอดูของก่อน มันซ่อนตรงไหนหรือเปล่า ดูตามโรงด้วยนะครับ แต่ไม่น่ามีละ หรือเราใช้เป็นรูปหัวใจนะ มันจะมีเพิ่มพลังนิดนึง ต้องอ้อมข้างหลัง มีของ บางทีมันมีทางลับนะครับ เราก็ต้องดูนะ เดินหลักอีก เก็บให้หมด เก็บให้หมด ถ้าไม่กดเดินเก็บเองนะ เราก็ เก็บโดยการใช้มือแตะก็ได้นะครับ นี่ เราก็ลบ หน้าต่างทิ้งไปเยอะนะ หมดเลยนะ แต่มันก็ยังติดขัดอะไร กินหน่อย กินหน่อย โอเค วิ่งมา วิ่งมา ฟันให้ยับ เห็นป่ะว่าเราเลือดยังไหลนะครับ แต่ผมก็ ไม่สนอะไรนะ เดี๋ยวผมก็จะ ค่อยๆสู้ไป เพิ่มพลัง นี่ไง กินกินกิน เดินกลับไปกินของก็ได้นะครับ แต่ผมไม่กลับ เห็นป่ะว่าการ ช่วยกันฮิวอ่ะ มันจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าใคร แบบเอ้า แต่ถ้าใคร เล่นแล้วยังไงอ่ะ คือเล่นมาด้านเดียวเลยอ่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งช่วงระยะเวลาแบบ เรายังไม่เก่ง เพราะถ้ามันยังอัพไม่สุดสายนะ จะฟานของกิน เรากินของที่มัน จะได้ตามทางเรื่อยๆ เนี่ยพวกหนูอย่างเงี้ย คือเขาให้เราสู้อ่ะแม้มันตายง่ายๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อ เราจะได้ เพิ่มพลังนะครับ ไม่ใช่ว่าฆ่าอย่างเดียวนะ เขาให้มาเติมพลัง ถ้าคิดดีๆแล้วอ่ะ เพราะผมผ่านมาเยอะผ่านมาเยอะ <laughs> เนี่ยพลังไม่เต็มเราก็กินเข้าไปเห็ด อะไรไม่รู้เห็ดพิษหรือเปล่า เนี่ย เห็นป่ะพลังมัน ก็จะเพิ่มขึ้นนะ เห็นป่ะเต็มเกือบเต็มแล้ว ถ้าเล่นเป็นจังหวะนะจังหวะดีๆอ่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้น <laughs> อยู่ที่เลเวลเราอีกอ่ะ ถ้าเลเวลน้อยไปเราก็สู้กับ มอนได้ลำบากนะครับ เห็นป่ะผมเต็มแล้ว แต่ถามว่าข้างหน้าเรามันมีตัวอะไร เราก็ไม่รู้ เราไม่รู้นะว่า มันมี ทางลับกี่อันก็ไม่รู้ ผมลืมอ่านมาด้วย หมดจังหมดจัง หมดแล้วนะ ยังมีไปต่อนะครับ เจอหนูยักษ์ หนูยักษ์ โดนกัดทีเอ็ด ไปด้านนี้ก่อนแล้วกัน มันจะมีอะไร มองหาไม่เจอนะ ลองดูซ้ายดูขวาด้วยนะครับ นะเห็นป่ะ วางชอบมาวางเราแบบรีบเดินรีบไปเร็วอ่ะ มันจะอดของ เจอกันหน่อย นี่ถ้าใช้ ท่าที่ฟันแรงๆมันก็จะตายเร็วเลยนะ น่าจะฟันตั้งนานแหละ โบราณสถาน ทีนี้อะไรวบวับ มองต่ำเกินบางทีมันก็ไม่ดีนะครับ บางทีมันมีแบบ พวกประตูอะไรอย่างเงี้ยกลไกนะ ได้โลมา โลมาแล้วทำไมเราไม่ใช้ ผมว่าใช้ดาบสองมือดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ดาบใหญ่อะนะ ไม่น่ามีอะไรนะ อันนี้ต้องซ่อม แพงแน่เลย สำรวจนะครับ นี่แน่นี่แน่ถ้าโดนคีที่เดียวเลยนะ เก็บของเก็บของ เดินเดินเพื่อตอกย้ำ ไม่มีอะไรนะ โอเคไป อ๋อ นี่ ของที่ ทำ quest ได้นะ เขาจะให้ ลังหนึ่ง โอ้ ก็โอเค ก็โอเค อาจจะขาย นะ เราก็กดถูกนะครับ จบ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน
Was there anything in the ruins of Neriasterei?
อ๋อ ของ ชาชิกเหรอ quest นี้ อ๋อ นี่ผ่านละ อันที่สองนะ แล้วถ้าจะ ไปทีเหลือกี่อัน เหลืออันเดียวนะครับนี่ ชาชิน ชาชิน ชาชิกเนี่ย โอเคเหลืออันหนึ่ง วันนี้พอก่อน
Such a beautiful
วันละนิดจิตแจ่มใส